ระวังระวังล้มนะ
เอาหลบครับหลบครับ เดี๋ยวจะล้มแล้ว
ยังไงเดี๋ยวขอกลับเข้าโรงเจก่อนนะ จุดนี้นี่
ปีนี้กองเล็กก็เดิมครึ่งหนึ่งเลยนะ
เสื้อผ้าอยู่ในตัว เสื้อผ้าอยู่ในตัว
พูดถึงที่ปีนั้น
เดี๋ยวต้องกลับไปนับว่าเหลือเท่าไหร่
แล้วที่เวลานั้นต้นก็ตั้งร้านมาเลยใช่ปะ
ใช่เดี๋ยวเรามาใส่เอง
เรามาแล้วเราก็ใส่ของในหีบเอาเอง ถ้าทุกทีจะเป็นทางเล็กเขาทำเขามาใส่จานให้
เรามาใส่เอง ติดแล้วติดแล้ว
โล่ง ทีนี้ถ้าเรือมันหลังเราได้
มีไม้ไหมเนี่ย
มันหมดจะหมดกองแล้วค่อย มันก็ดึงเวลาไปได้อะคนที่มา
รอให้ผมไปตั้งหลักที่โรงเจตั้งกล้องให้เสร็จก่อนนะกันนะอย่าเพิ่งรีบปล่อย <laughs> ไม่มีฝนนะอากาศดี
หิมะเมืองไทย
อืม นี่ถ้าเกิดแม่นๆบทจะพากให้แล้วนะบางทีมันไม่แม่น คือรู้นะแต่ไม่รู้จะพูดยังไงให้ยาวๆเหมือนแบบพวกไลฟ์สดที่เขาไหลไปเรื่อยๆเก่งบอกเลยไม่เก่ง
ต้องมีฝีมือ
ต้องแบบเปิดตำราแล้วพูดเลย ต้องเปิดตำราแล้วอ่านเลยอ่านใส่กล้อง เหมือนภาคอะ พิธีกรรมนี้คืออะไร
น้ำมะนาวเชิญเรียกซื้อได้เลยนะครับซาลาเปาไหมครับซาลาเปาซาลาเปาขนมจีนไหมครับ
อ้าวเขาจะโยนกันแล้วเลยใจเย็นๆ คนโยนตู้ คนโยนตู้ ไอตอนไปเก็บของเราไม่มีแต่คนโยนเนี่ยเขาไม่
อืม
แม่กลับบ้านแม่ด่าแน่
แดง
สามวันเดี๋ยวแดงดำแล้วขาว
อืม
เรียบร้อย เดี๋ยวเริ่มไล่จุดกองนี้ก็ไปละ ขออนุญาตอธิบายนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของภูเขาทองนะครับ ที่ ลูกหลานนะครับ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่เสียไปแล้วนะครับ ก็จะมีการระบุชื่อผู้รับนะครับ แล้วก็จากลูกหลานผู้ทำนะครับ ก็จะเป็นลักษณะซัวภูเขาทองแบบนี้ ส่วนกล่องสีแดงด้านในนะครับ ก็จะเป็นหีบเสื้อผ้าเหมือนกันนะครับ ที่ลูกหลานที่ยังมีชีวิตหรือคนรู้จักนะครับ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ที่เป็นญาติพี่น้องนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงกลางด้านในก็จะเป็นเสื้อผ้าที่สาธุชนนะครับบริจาคใช้คำว่า ทำบุญส่งไปให้กับผู้เสียชีวิตทั้งที่รู้จักนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นส่วนของดวงวิญญาณที่มีญาตินะครับ ส่วนกองที่ลุกไปแล้วนะครับ จะเป็นการทำบุญในส่วนของเหล่าดวงวิญญาณที่ไม่มีญาตินะครับ ก็ซึ่งพิธีกรรมนี้ถ้าเกิดเผา เผาส่งเครื่องกระดาษตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราถึงจะทำพิธีหว่านติ้วแล้วก็แจกทานในเขตรั้วโรงเจนะครับ ซึ่งต้องรอให้การส่งเครื่องกระดาษตรงจุดนี้เสร็จสิ้นเสียก่อน เราถึงจะเริ่มดำเนินการด้านในตัวโรงเจนะครับ
อ๋อไม่ติดตัวแล้วดูดู
ผมดึงแกะเอง
อ๋อ ผมยังงงเลย
ของผมเอง
อ๋อผมว่าเอ๊ะมันผมแปะแล้วแต่ยังไม่ติดดูอ่ะ
ปิดทำไม
อืมยังงง อ๋อดึงมาจุดใช่ไหม ดึงมาที่ทำที่จุดเลย
อันนี้จะเริ่มส่งเครื่องกระดาษส่วนที่เป็นของ ลูกหลานทำให้กับบรรพบุรุษนะครับ จำบทไม่ได้ ก็จะมีทั้ง ซัวนะครับเป็นหีบเสื้อผ้าแล้วก็เป็นเสื้อผ้าที่เป็นด้านในนะครับก็จะมีการระบุชื่อผู้รับแล้วก็ชื่อผู้ส่งไว้บนกระดาษทุกชิ้นนะครับ ก็พิธีกรรมตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราถึงทำการหว่านติ้วแจกทานในบริเวณรั้วโรงเจนะครับผมซึ่งตอนนี้ด้านในก็ยังต้องรอ
ไม่ต้องเกี่ยง
นัดหมายจากทางฝั่งนี้ก่อนนะครับถึงจะเริ่มดำเนินการด้านใน
อ๋อมีส่งสัญญาณไปแล้ว
เพราะว่ารู้ไปทำไมต้องจุดของเราก่อน ถึงของเราก่อน เราดูชื่อเอาของเราจุดก่อนเลย
ไปซื้อกระดังเต็มแล้วกำลังเราเข้าไปแล้ว
อ่ะมีใครวิ่งโอลิมปิกไหมฮะ
ของเราหมดแล้วไงถึงแล้วนะ
รับรองได้ครับไม่ร้อนครับ
ไม่ร้อนไม่เลย
มาได้แล้วมา
ห้องพยางไฟล้อมแล้ว
อยู่กลางกองไม่ได้นะ
ใคร โดนปิดประตูไปแล้วจุดตรงประตูก็เลย
อีกสักพักเราจะหยุดแล้วนะครับแล้วเราจะวิ่งเข้าไปตรงเจแล้วนะครับ
เฮ้ยจะดีเลย
ยังไม่ได้ตอบ
ต้องแล้ววิ่งพามาก็ต้องไปเรียงใหม่
เอาละเอาละ
ฝั่งนี้ยังไม่ได้เริ่มไปเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆลาไปเอง มาช่วงให้
เอาแล้วไปแล้วกูร้อนแล้วร้อน <laughs> ร้อนแล้วไม่ไหวแล้ว
เนี่ย ถือว่าเหนื่อยแล้ว